การที่คนไทยนั้นเนี่ยนะครับมีการซื้อขายทองคำนะครับอันนี้ต่อวันสูงที่สุดเป็นระดับที่เจ็ดของโลกเลยนะครับมูลค่าณเวลานี้อยู่ที่ห้าล้านล้านบาทเลยนะครับ อันนี้ได้รับการเปิดเผยโดยคุณพระวันนววัฒนทรัพย์นะครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion International นะครับพูดถึงส่วนนี้บอกว่าเราอันดับที่เจ็ดของโลกนะครับก็คือห้าล้านล้านบาทต่อวันและถือเป็นอันดับที่หนึ่งของอาเซียนด้วยนะครับมูลค่าการซื้อขายตรงนี้มาจากอะไรบ้างมาทั้งทองคำกายภาพแบบที่จับต้องได้กับดิจิทัลผ่านระบบออนไลน์ทีนี้สัดส่วนการซื้อขายกายภาพอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณสักหนึ่งในสามเล็กน้อยในขณะที่แบบออนไลน์นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองในสาม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าการซื้อขายทองคำดิจิทัลนะครับซึ่งทองคำดิจิทัลส่วนใหญ่เลยเป็นการซื้อขายเพื่อการลงทุนนะครับที่ตลาดทองคำเองเขาก็ได้มีการพัฒนาระบบซื้อขายบนบล็อกเชนเกิดความคล่องตัวในการซื้อขายแล้วครับในหน่วยที่เล็กมากแค่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งกรัมใช้เงินลงทุนแค่หนึ่งร้อยบาทก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้มูลค่าการซื้อขายทองคำในระบบออนไลน์ยังมาจากการซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับในตลาดล่วงหน้าก็คือฟิวเจอร์สโดยมีมูลค่าการซื้อขายต่อวันประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ทำให้การซื้อขายทองคำก็เติบโตอย่างรวดเร็วเพราะตลาดฟิวเจอร์เป็นการเข้าถึงเทรดในตลาดระดับโลกด้วยแนวโน้มการเคลื่อนไหวตลาดทองคำปีนี้ล่ะเป็นยังไงระยะสั้นหลายฝ่ายมองว่ายังคงเป็นการแกว่งตัวนะครับลงทดสอบระดับต่ำสุดเดิมของธันวาคมที่อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ เนื่องจากเฟดเองเริ่มมีสัญญาณในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยช้าลงจากเดิมที่คาดว่าจะมีการลดลงในไตรมาสแรกอาจจะมีการเลื่อนนะครับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงไปเนี่ยเป็นไตรมาสที่สองก็ส่งผลนะครับเป็นแรงกดดันให้กับราคาทองคำไปด้วยส่วนภาพระยะยาวของปีหกเจ็ดทั้งปีเลยนะครับมองแนวรับแรกเอาไว้นะครับที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยกับสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยมองว่าครึ่งแรกของปีนะครับจะกลับมาเคลื่อนไหวในแดนบวกนะครับทีนี้ถ้าราคาปรับตัวผ่านระดับแนวต้านนี้ สองพันแปดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปอีกทดสอบระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ All Time High สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถ้าเกิดว่าทำระดับสูงสุดใหม่ไปได้รอบนี้แนวต้านถัดไปมีโอกาสเป็นไปได้ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเฟิร์นครับ
อืมน่าสนใจวันก่อนคุยกับคุณพวันเนี่ยแหละค่ะคุณพวันก็บอกว่าเออเนี่ยถ้าไปตามท้องถนนบ้านเราเราจะเห็นร้านขายทองคำเยอะมากถูกไหมคะเราจะเข้าถึงทองคำได้ง่ายแต่ว่าลองตัดภาพกลับไปในประเทศแถบยุโรป
อืม โหเออจริงเนาะเออจริงจริงจริงไม่รู้ไม่รู้ซื้อขายกันที่ไหน
เราแทบจะไม่เห็นเลย ไม่มีร้านทองถูกต้องค่ะเขาบอกว่าจริงๆปกติฝั่งซีกโลกตะวันตกเขาจะซื้อขายทองผ่านธนาคารพาณิชย์เท่านั้น
อ๋อผมเพิ่งรู้เออ
อ่าใช่ก็เลยทำให้บ้านเราเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีความนิยมในการซื้อขายทองคำค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับฝั่งซีกโลกตะวันตกคนไทยก็เลยคุ้นเคยกับทองคำซื้อง่ายขายคล่องนะคะเห็นราคาเคลื่อนไหวตลอดได้ทั้งวันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม โอ้โห
สิ่งที่เราไม่ค่อยเห็นเนาะ
เออนี่ไม่เคยสังเกตแต่จะมีอีกหนึ่งประเทศที่ร้านทองเยอะมากผมก็งงว่าเขา
อ่า
ทำไมเขาซื้อ เยอะอย่างนั้น
ค่ะ
ฮ่องกง
อ่า
เกาะฮ่องกงนี่ เยอะมากร้านทองร้านนาฬิกาเผลอๆมากกว่าร้านอาหารอีกนะ
ค่ะ อะฮะ
อันนี้ก็น่าสนใจเออแต่ว่าเพิ่งสังเกตว่าไปประเทศตะวันตกไม่เจอร้านทอง
ถูกต้อง ไม่มีเลย คุณประวันบอกว่าลองไปสวิตเซอร์แลนด์สิ
อืมๆโอ้โหเออเอออันนี้น่าสังเกตนะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวลองไปดู
หาร้านทองให้ได้สักร้านหนึ่ง ไม่มีทางเลย ใช่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ